เอาแบบเอา เอาเรื่องขอบคุณนะครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องยาวนะ สื่อมวลชนนะครับแล้วก็เพื่อน ข้าราชการตำรวจแล้วก็ทางผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยนะครับที่กรุณามาร่วมแถลงข่าวกันในวันนี้ครับ ผมครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ครับในพื้นที่ภาค 1ของเราเนี่ยรับผิดชอบพื้นที่ในเขตภาคกลางทั้งหมด9จังหวัดครับวันนี้ก็ อยากจะมาแถลงผลการปฏิบัติงานนะครับที่มีความสำคัญ และคิดว่าเป็นที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในห้วงเวลา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับในห้วงระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 นะครับก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 1หลายเรื่องด้วยกันนะครับก็ อยากจะ เล่าเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะที่มีความสำคัญแล้วก็ ทางหน่วยงานเราเนี่ยได้รับความร่วมมือจากทั้งทางหน่วยงานของทางปปส.นะครับแล้วก็หน่วยงานของ ด้านการข่าวของทางทหารนะครับแล้วก็ ส่วนที่มีความสำคัญในส่วนหนึ่งก็คือทางชุดสืบสวนปราบปรามขยายผลงานด้านยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 1เราเองนะครับก็ได้ร่วมกันส่วนที่กำลังนะครับทำการจับกุม ยาเสพติดรายสำคัญที่เห็นของกลางวางอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ของกลาง เป็น ยาไอซ์นะครับ35 กิโลกรัมด้วยกันนะครับที่วางเห็นอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับเป็นลักษณะ คล้ายๆกับมองเผินๆเนี่ยก็เหมือนกับซองบรรจุชาที่เราใช้ชงดื่มน้ำทั่วๆไปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกันนะครับก็คล้ายๆซองบรรจุชาเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น เคตามีนหรือที่เราเรียกทั่วๆไปว่ายาเคนะครับทั้งสองอย่างนี้ก็มีปริมาณ 30 กว่ากิโลกรัมทั้งคู่นะครับก็ถือว่าเป็นของที่มีปริมาณค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็เกิดจากการสืบสวนขยายผลของชุดปราบปรามยาเสพติดของเรานะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับในพื้นที่ ของตำรวจภูธรภาค 1เนี่ยในพื้นที่ที่เป็นภาคกลางส่วนใหญ่เนี่ย คนร้ายที่ ขนยาเสพติดมาจากภายนอกประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะลำเลียงผ่านเส้นทางต่างๆเข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางภาคเหนือเป็นหลักนะครับพื้นที่ทาง บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักยาแล้วก็เป็นที่กระจายยาเสพติดไปตามจุดต่างๆนะครับในส่วนของ คดีแรกเนี่ยที่เราทำการสืบสวนจับกุมได้เนี่ยเราไป ขยายผลมาจากคดีเก่าที่เราเคยได้ทำการจับกุมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เราไปจับได้ที่ในพื้นที่ของตำบลองครักษ์นะครับที่เขตพื้นที่ของนครนายกนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของเรื่องการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเนี่ย นะครับเรามีพื้นที่ปฏิบัติการได้ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารตำรวจทางปปสเนี่ยเราจะมีความร่วมมือทางด้านการข่าวโดยตลอดนะครับบางทีของก็ได้ถูกมาซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่ทางภาคกลางของภาคหนึ่งบ้างนะครับตำรวจทางปสหรือตำรวจในเขตทางภาคอื่นก็สามารถที่จะมีการข่าวเข้ามาติดต่อประสานงานทำการจับกุมได้ไอ้เคสนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ได้ร่วมมือกับทางฝ่ายการข่าวของทางทหารแล้วก็สำนักงานปปสนี่ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านทหารด้วยนะครับทราบจากฝ่ายสืบสวนว่า เราได้รับความร่วมมือในเรื่องเครื่องมือพิเศษต่างๆหลายอย่างนะครับซึ่ง บางส่วนเนี่ยของทางตำรวจเราอาจจะ ไม่มีความพร้อมในเครื่องมือบางเรื่องนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือทั้งจากทางทหารแล้วก็ทางปปสเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นคดีแรกแล้วก็ ตรงนี้เราก็ได้เงินของกลางมาด้วยจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับเป็นเงินสดของกลางด้วยจำนวนหนึ่งแล้วก็มีเครื่องนับเงินเข้าใจว่า ในช่วงที่เขาพักยาแล้วก็ทยอยยาออกไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็คงมีการซื้อขายนะครับแล้วก็มีเครื่องนับเงินขนาดนี้ผมว่าเงินก็ต้องใช้ผ่านเครื่องนี้ไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันแต่วันที่เราเจอของกลางเนี่ยก็เป็นเงินสดอยู่ประมาณสัก 200,000 กว่าบาทได้นะครับ ส่วนเรื่องคดีที่2นะครับก็เป็นบอร์ดทางด้าน ขวามือเนี่ยนะครับก็เป็นกรณีที่ เกี่ยวกับเรื่องการ งานเกี่ยวกับเรื่องงานป้องกันปราบปรามของทางตำรวจภูธรเรานะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงปัจจุบันนี้จะมีอาวุธปืน เถื่อนนะครับหรืออาวุธปืนที่ผิดกฎหมายอาวุธปืนเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของปืนปากกานะครับปืนลูกซองไทยประดิษฐ์นะครับหรือปืนบีบีกันที่คนส่วนใหญ่สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์บ้างนะครับแล้วก็มามีการเปลี่ยนแปลงลำกล้องนะครับพอเปลี่ยนแปลงลำกล้องเนี่ยประสิทธิภาพในการใช้งานจากเดิมที่กระสุนปืนเป็นแบบกระสุนปืนบีบีกันที่มีแต่เสียงดังอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถใช้ลูกกระสุนที่เป็นอันตรายเช่นขนาด.22 หรือขนาด 9 เนี่ยได้นะครับก็จะมีของกลางตามที่ปรากฏอยู่ทางด้านหน้าครับตรงนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติงานของ สถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ที่สมุทรปราการในเขตสมุทรปราการเนี่ย จะมีพื้นที่ที่เป็นของกลุ่มแก๊งวัยรุ่นอยู่เป็นจำนวนมากอย่างที่ท่านทราบดีนับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นของทางเด็กของคนไทยเราเองหรือว่าอาจจะเป็นต่างด้าวด้วยตรงนี้ผมให้นโยบายไปแล้วนะครับเราต้องมีการเข้มงวดกวดขันอย่างจริงจัง ตรงนี้ครับก็สืบเนื่องจากทางกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้นะครับ เคยไป โพสต์ในสื่อโซเชียล นะครับ เช่นโชว์ว่าตัวเองมีปืนนะครับยิงขึ้นฟ้าบ้าง ยิงลงน้ำบ้างนะครับ พวกชอบโชว์นะครับ ตรงเนี้ยเราจะมีสายตรวจออนไลน์ของเราคอยตรวจตาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ถึงจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราเราก็จะออกไปสืบสวนจับกุมได้ แต่โดยในเฉพาะพื้นที่รับผิดชอบของเราเนี่ยเราจะไม่ปล่อยผ่านแน่นอน ตรงนี้ผมสั่งทางท่านอย่างเต็มอัตราแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่2ครับซึ่งเกิดขึ้นในห้วงเวลาใกล้ๆเคียงกันครับส่วนเรื่อง ที่3และเรื่องที่4เนี่ยเป็นเรื่อง คดีที่มีความรุนแรงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้อาวุธปืนเหมือนกันนะครับถ้าท่านสังเกตถ้าผมจะเล่า4เรื่องนี้ฮะเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องหนึ่งและอีก3เรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องที่3เนี่ยเมื่อวานผมได้แถลงข่าวไปที่โรงพักบางปะอินครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างอุกอาจ นะครับมีการดักยิงกันโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปประกบยิงคนตายบนถนน ที่เป็นเส้นทางสัญจรไปมาในพื้นที่ของโรงพักบางปะอินในช่วงเวลากลางวันแสกๆเลยนะครับโดยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับไม่สนใจว่าในละแวกนั้นนะครับจะมีผู้คนสัญจรไปมาหรือเปล่าจะมีเจ้าที่ตำรวจนะครับตั้งด่านอยู่ในบริเวณใกล้เคียงไหมหรือจะติดตามจับกุมเขาได้ไหมนะครับแต่จากการที่ เราได้ตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุนะครับปรากฏว่าพบพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่เชื่อมโยงและบ่งบอกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนร้ายเนี่ย ชัดเจนมากนะครับชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับเรื่องของยานพาหนะที่ใช้นะครับเรื่องของการแต่งกายนะครับเรื่องของมูลเหตุจูงใจต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่บ่งชี้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ตัวของ ตีใหญ่เนี่ยหรือตีบางหลวงเนี่ยเป็นคนร้ายในคดีนี้ ชัดเจนนะครับเราได้ขออนุมัติหมายจับนะครับกับทางศาลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านก็ได้กรุณาพิจารณาแล้วก็ เห็นพ้องตามที่เราเสนอไปนะครับเราได้มีการออกหมายจับมาตั้งแต่เมื่อ2 วันที่แล้วแล้วนะครับตอนนี้ ก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนติดตามจับกุมนะครับตรงนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ผ่านไปทางพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าคนที่เป็นบุคคลอันตรายผู้นี้นะครับเดิมเนี่ย เขาเคยมีคดี พยายามฆ่าโดยใช้อาวุธปืนเนี่ยมาก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะมาเกิดเหตุเมื่อวันที่ 18 ที่บางปะอินเนี่ยนะครับเขาเคยมีคดีที่โรงพักอยุธยามาคดีหนึ่งเมื่อตอนต้นปี 67นะครับตอนนั้นคดีเนี้ยก็ดำเนินไปเรื่อยจนกระทั่งใกล้จะถึงวันอ่านคำพิพากษาในคดีแรก นะครับในช่วงปลายของเดือนมกราคมนี่แหละนะครับแต่ก่อนจะถึงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการติดต่อประสานงานนะครับกับทางฝ่ายผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ ผ่านไปทางทนายความที่จะคอยช่วย แก้คดีให้กับเขานะครับแต่ปรากฏว่าด้วยมูลเหตุจูงใจของการติดต่อประสานงานในหลายประการนะครับซึ่งอาจจะไม่เป็นที่พอใจของเขานะครับก็เป็นมูลเหตุที่จงใจให้มาก่อเหตุในครั้งนี้นะครับตรงนี้ เรื่องการสืบสวนหาตัวคนร้ายเนี่ยเราชัดเจนแล้วว่าเป็นใครนะครับแต่ตอนนี้ก็ เขาก็อยู่ในระหว่างหลบหนีนะครับก็ตั้งใจหลบหนีเต็มตัวแต่ทางฝ่ายสืบสวนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสืบสวนตำรวจภูธรภาค 1สืบจังหวัดแล้วก็สืบโรงพักเนี่ยเราตั้งทีมแบ่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครต้องทำอะไรบ้างแล้วเราก็มีการประสานงานผ่านไปทางหน่วยที่อยู่ตามแนวชายแดนต่างๆไม่ว่าจะเป็นตม.หรือตชด.แล้วก็ประกาศสืบจับไปทั่วประเทศแล้วนะครับในส่วนนี้ ทาง ตำรวจภูธรภาค 1เราเองก็อยากจะได้ตัวคนร้ายโดยเร็วนะครับในส่วนของงานเราก็ทำไปก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยประกาศสืบจับหรือแจ้งเบาะแสด้วยแล้วกันนะครับทางเรามีรางวัลนำจับให้กับคนร้ายรายนี้เนี่ย 50,000 บาทนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเราอยากจะได้ตัวคนร้ายกลับมาดำเนินคดีโดยเร็วเพราะเขามีคดีถึง2คดีด้วยกันเป็นคดีที่ค่อนข้างร้ายแรงนะครับส่วนเรื่องคดีที่4ที่อยากจะ เล่าให้ฟังนะครับก็เป็นคดีที่คล้ายๆกับคดีที่2เหมือนกันเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นนะครับซึ่งช่วงนี้ ในพื้นที่ เรื่องที่4นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับหลายท่านก็คงทราบดีนะครับจังหวัดปทุมธานีเนี่ยพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เส้นถนนรังสิตนครนายกลึกเข้าไปเนี่ยครับมันจะมีคลองอยู่นะคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4ไปถึงคลอง10ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เมืองเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะเกิดเหตุเท่าไหร่นะเพราะว่าเราจะมีเจ้าที่ตำรวจนะครับมีไฟฟ้าส่องสว่างมีกล้องวงจรปิดมีเจ้าที่นะครับหลายๆส่วนเราออกตรวจตรากันเป็นประจำ ในส่วนที่เป็นคลองลึกๆเข้าไปเนี่ยเราก็มีการตรวจตราแต่ด้วยความที่พื้นที่เนี่ยนะครับค่อนข้างจะกว้างไกลมากนะครับก็จะกลายเป็นที่ที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับมักจะมีการไปรวมตัวกันนะครับแล้วก็ ออกมาพบปะพูดคุยกันบ้างนะครับสังสรรค์บ้างดื่มสุราบ้างนะครับเคสนี้ก็เป็นเคสที่ไปเกิดอยู่ ในถนนนะครับที่ค่อนข้าง จะอยู่ตามคลองตามที่ผมว่าเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่น2คน2กลุ่มนะครับมีการเขม่นกันมาโดยตลอดนะครับเราดูจากหลักฐานที่ทางโทรศัพท์เกี่ยวกับการแชทการพูดคุยการเขม่นกันไปเขม่นกันมาเนี่ย นัดกันจะมาเจอกันเลยวันนั้นนะครับในวันที่เกิดเหตุและสุดท้ายนะครับก็ด้วยอาวุธปืนต่างๆเนี่ยเท่าที่เห็นอันนี้ยิ่งไทยประดิษฐ์เข้าไปใหญ่เลยนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดร้านขายของเก่าที่อยู่ติดกับร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเด็กกลุ่มหนึ่งเยาวชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำงานอยู่ในร้านขายของเก่า พอกลุ่มที่มีเรื่องการนัดมาเจอกันแถวๆหน้าร้านเซเว่นใกล้เคียงก็มีการยิงอาวุธปืนเนี่ยออกมาจากภายในร้าน เรื่องนี้นะครับ ก็โชคร้ายมีน้องคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายคนด้วยกันครับแต่ในที่สุดนะครับ เราก็สามารถฝ่ายสืบสวนเราเนี่ยก็สามารถสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายเนี่ยมาได้ในเบื้องต้นก่อนใน3คนนะครับที่เหลือเราก็จะทำการสืบสวนติดตามจับกุมต่อไปครับอันนี้ก็เป็น4เรื่องที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาใกล้ๆเคียงกันตั้งแต่ช่วงวันที่18ถึงวันที่20นะครับก็อยากจะมา เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังแล้วก็ เป็นเรื่องผลการปฏิบัติงานการสนธิกำลังร่วมกันระหว่างตำรวจเรากับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยด้วยนะครับทั้งน้องทหารแล้วก็ปปส.ด้วยครับครับขอบคุณมากครับ